นะครับวันนี้ใน thaipost นะครับได้นะโพสต์ได้นำ Facebook นะของนะคุณหมอวรงค์นะครับมาโพสต์เอาไว้ด้วยนะครับว่าเอ๊ะมันมีพฤติกรรมที่น่าสงสัยนะของคุณสมศักดิ์นะเทพสุทินนะครับนะก็บอกว่าพฤติกรรมน่าสงสัยนะครับหมอวรงค์ข้องใจนะครับสมศักดิ์จุดประเด็นกลับลำคว่ำสูตรหาร500เดินเกมเอื้อทักษิณกับเพื่อไทยนะครับนะก็เรื่องนี้เนี่ยนะนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมนะครับท่านหัวหน้าพรรคไทยภักดีได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ในหัวข้อพฤติกรรมน่าสงสัยนะครับโดยระบุว่าในระหว่างการอภิปรายนะครับ ไม่ไว้วางใจนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ออกมาเปิดประเด็นส่อว่าต้องการล้มสูตรสสในบัญชีรายชื่อหาร500เพื่อจะกลับนะไปใช้หาร100ทั้งที่มาตรานี้เนี่ยได้ผ่านสภาไปเรียบร้อยแล้วสิ่งที่ชวนคิดนะครับนายสมศักดิ์ท่านนี้มีพฤติกรรมแปลกๆไม่ตรงไปตรงมาตั้งแต่การลดโทษการนักโทษทุจริตจำนำข้าวนะครับชนิดที่เรียกว่าลดโทษแบบโหมกระหน่ำซัมเมอร์เซลจนพี่น้องประชาชนที่รักความถูกต้องต้องออกมาต่อต้านนะครับหรือแม้แต่การที่เขาเนี่ยออกมาสร้างกระแสกับผู้ว่าชัชชาติด้วยการนำนักโทษจากเรือนจำออกมาลอกท่อเพื่อป้องกันน้ำท่วมในช่วงที่ผ่านมาสุดท้ายก็ได้แต่สร้างกระแสร่วมกันนะครับที่สำคัญที่สุดหลังจากรัฐสภาลงมติออกมาให้หาร500ก็กลายเป็นว่าคนที่ผิดหวังมากที่สุดก็คือคุณทักษิณชินวัตรแล้วก็พรรคเพื่อไทยนะสังเกตได้จากคนของพรรคเพื่อไทยออกมาด่าทั้งวันนะครับแม้แต่ล่าสุดเนี่ยยังนำประเด็นนี้มาอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีนะครับส่วนการที่คุณสมศักดิ์ออกมาสร้างกระแสเพื่อหาแนวร่วมล้มสูตรหาร500เพื่อกลับไปใช้สูตรหาร100จึงไม่แปลกที่สังคมจะหวาดระแวงพฤติกรรมนี้นะครับว่ามีดีลอะไรกับนายทักษิณแล้วก็พรรคเพื่อไทยเนี่ยหรือไม่ซึ่งท่านกำลังดันเกมให้เป็นประโยชน์ตามที่พวกเขาต้องการหรือว่าท่านคิดว่าจะไปอยู่กับเขานะอันนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นข้อสังเกตนะของคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมนะครับ